คุณน้าครับ
มาลูกมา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 แน่วันตรุษจีนนี่รู้งานจังเลยนะ
ขอบคุณครับคุณน้า
อ้าว อ้าวนี่หนูไม่ได้ใส่ชุดแดงมาเหมือนเพื่อนเนี่ยหนูไม่มีเชื้อสายจีนใช่ไหม
先给我一个红包。
จำมาหรือเปล่าเนี่ยลองพูดสำเนียงจีนให้น้าฟังให้ชื่นใจสิ
สมเปียคณะคณะปะนอง
แน่นี่เห็นไหมหนูนะไม่ต้องเอาอั่งเปาก็แล้วกันนะ
คอยดูนะไอ้แก
เฮ้ยวันนี้วันตรุษจีน <laughs> มีอั่งเปาแจกเด็กๆที่มาขอตรุษจีนเยอะเลย
เจียยู่ซินยี่ยั่วชาย คุณน้าครับ
มาลูกมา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 แน่วันตรุษจีนนี่รู้งานจังเลยนะ อ้าวนี่ลูก
ขอบคุณค่ะคุณน้า
อ้าวนี่ลูก
ขอบคุณครับคุณน้า
อ้าว อ้าวนี่หนูไม่ได้ใส่ชุดแดงมาเหมือนเพื่อนเนี่ย หนูไม่มีเชื้อสายจีนใช่ไหมหืมทำไมถึงแต่งแบบนี้
ผมเป็นของจริงนะคะคุณอาเชียงเกี่ยวอีเกอร์หงปะ
จำมาหรือเปล่าเนี่ยคนจีนก็ใส่ชุดแบบนี้ไม่ใช่เหรอนี่คนชุดแดงเนี่ยเขาเป็นเชื้อสายจีนไหนลองพูดสำเนียงจีนให้น้าฟังให้ชื่นใจสิ
สมเปียคณะคณะปะนอง
แน่นี่เห็นไหมของหนูน่ะไม่ใกล้เคียงเขาเลย หนูน่ะไม่ต้องเอาอั่งเปาก็แล้วกันนะชุดก็ยังไม่ใช่สีแดงเลยไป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  ไปลูกไปเอาตังค์ไปซื้อติ่มซำกินนะลูกนะไปไปไป
คอยดูนะไอ้แก คุณน้าคะ หนูแต่งชุดกี่เพ้ามาแล้วหนูขออั่งเปานะคะ
นี่ใครเนี่ย
ก็หนูไง มาขออั่งเปากับเพื่อนๆเรื่องหนูไม่ได้เพราะคุณน้าว่าหนูไม่แต่งชุดตรุษจีน
โอ้ย น้าจำแทบไม่ได้เลยเนี่ยเอา แต่งตัวมาเข้ากับเทศกาลตรุษจีนงั้นเอาอั่งเปาไปเลยลูก
ขอบคุณค่ะแฮะขอดูเลยแล้วกัน ฮะแค่ร้อยเดียวเองเหรอ หนูซื้อชุดกี่เพ้ามาตั้งหลายบาทแน่คุณน้าโกงหนูหรือเนี่ยเอาเอามาอีกเลย
เฮ้ย หนูใจเย็นๆนะใจเย็นๆเงินอั่งเปาน่ะมันแล้วแต่คนจะให้นะลูก ในซองอั่งเปานี้น่ะ ก็มีแค่ร้อยบาททุกซองเลย แค่หนูกลับบ้านไปใส่เสื้อสีแดงมานะ ก็จะให้อั่งเปาแล้วแต่หนูน่ะ เล่นใหญ่เกินไป แล้วยังมาหวังเงินอยู่ในอั่งเปานะ อยากจะได้เยอะๆอีกมันไม่ดีนะลูกนะเทศกาลตรุษจีนน่ะเขาแล้วแต่คนให้ว่าเขาจะให้เท่าไหร่ก็ตาม หนูอย่าไปคาดหวังเงินกับเขานะลูก
ครับคุณน้าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อ้าวอ้าว ต่อไปก็อย่าทำแบบนี้อีกแล้วชุดกี่เพ้าเนี่ยซื้อมาแพงเฉยๆเนี่ยเอากลับบ้านไปให้แม่ใส่ก็แล้วกันนะลูกนะ
ครับผมจะเอาชุดกลับไปให้แม่ใส่
ไปลูกไป
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมนอน รับรองร่างกายดี